พิษสุนัขบ้า โรคอันตรายที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน แม้จะชื่อว่าโรคพิษสุนัขบ้า แต่ความจริงแล้ว โรคนี้สามารถติดต่อได้จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใกล้ตัวหลายชนิด เช่น สุนัข แมว และหนู จึงทำให้หลายคนมีความเสี่ยงที่จะติดพิษสุนัขบ้าโดยไม่รู้ตัว พิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีส์ที่มีอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด สามารถติดต่อผ่านทางน้ำลายได้ตลอดทั้งปี ไม่ได้จำกัดแต่เพียงหน้าร้อนอย่างที่หลายคนเข้าใจ หากเชื้อเข้าสู่ร่างกายของเรา ก็จะส่งผลต่อระบบประสาทและสมองภายใน 12 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ถูกกัด ในระยะเริ่มต้นอาจมีไข้ต่ำๆ เบื่ออาหาร และเจ็บบริเวณที่ถูกกัด จากนั้นจะเริ่มมีอาการทางสมอง เช่น เหงื่อออกมาก กลัวน้ำ น้ำลายไหล กระสับกระส่าย จนนำไปสู่การเป็นอัมพาตและเสียชีวิต
สวัสดีค่ะ นางสาวนันทพัฒน์จันสวยนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ วันนี้เราจะมาขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ของเรานะคะเราจะดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2568 ค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรม ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็ผ่าตัดทำหมันค่ะ โดยกิจกรรม ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ เราสามารถมาขอขึ้นทะเบียนได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะ 1. บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็ 2. ข้อมูลสัตว์เลี้ยงก็จะมีนะคะ ชื่อสัตว์เลี้ยงเพศสีแล้วก็พันธุ์ค่ะ แล้วก็อายุ ส่วนทำหมันนะคะ สัตว์จะต้องมีอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป ไม่รับสัตว์ที่เป็นสัตว์พันธุ์ตั้งท้องหรือว่าติดสัตว์ค่ะ ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 8-12 ชั่วโมงนะคะ ส่วนกำหนดการในวันทำหมันนะคะ เราจะเริ่มวันที่ 21 เมษายน ที่โรงเรียนบ้านมาบเตย วันที่ 8 พฤษภาคม โรงเรียนบ้านมาบยางพร 15 พฤษภาคม วัดลาดอัษฎาราม วันที่ 20 พฤษภาคม วัดลาดอัษฎาราม วันที่ 12 มิถุนายน ศาลาประชาคมหมู่ 2 19 มิถุนายน ศาลาประชาคมหมู่ 5 3 กรกฎาคม ศาลาประชาคมหมู่ 7 และวันที่ 17 กรกฎาคม ที่วัดลาดอัษฎารามค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0950748772 ค่ะ